มีดหมอรุ่น 3 วิชาสายพุทธาคมเข้มขลัง พิสูจน์แล้วทั่วโลก สร้างจำนวน 99 เล่มเท่านั้น หมดแล้วหมดเลย สุดยอดศาสตร์แห่งมีดหมอ ศิษย์ไทยและต่างชาติให้การยอมรับ ปลุกเสกข้ามปี อธิษฐานจิตเข้มขลัง พิธีกรรมปลุกเสกสุดเข้มขลัง ต้นตำรับสายวิชาแท้จากหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน ผสมผสานกับวิชาหลวงพ่อบนภู ปลุกเสกข้ามปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2567 จนถึงปัจจุบัน เสกใหญ่รับพลังมวลจักรวาลกับครูบาอาจารย์ในสายหลวงพ่อบนภู เสกเดี่ยวทุกวันโดย Jarn Watwa ปลุกพลังเสริมฤทธิ์ไม่ขาดสาย อานุภาพของมีดหมอรุ่น 3 นี้ 1. ปกป้องคุ้มครอง ขจัดภูตผีปีศาจคุณไสยและสิ่งอัปมงคล 2. เสริมดวงหนุนบารมี ดังเหล็กไหลคุ้มครองชีวิตรุ่งเรือง 3. ปัดเป่าอุปสรรค เปิดทางความสำเร็จเจริญก้าวหน้า 4. พกพาเดินทางเหมาะกับผู้ที่ต้องเข้าป่า ค้างแรมที่เปี่ยว 5. ใช้ในพิธีกรรมล้างอาถรรพ์ทำน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์เสริมสิริมงคล มวลสารล้ำค่าหายากขลังจริง ตอกตะปูป่าช้าฝังที่ด้ามมีด มีพลังสุดแกร่ง เหล็กไหลศักดิ์สิทธิ์ 7 ชนิดพิสูจน์แล้วว่าขลังได้แก่ เหล็กไหลสุริยันเสริมพลังอำนาจบารมี เหล็กไหลทองปลาไหลดึงดูดโชคลาภเสริมดวงการเงิน เหล็กไหลเพชรหน้าทั่งกันภัยป้องกันอันตราย เหล็กไหลเจ็ดสีเมตตาคุ้มครองหนุนบารมีทุกด้าน เหล็กไหลวัชรธาตุปราบสิ่งอัปมงคล เหล็กไหลโกดปีของหายากเสริมอำนาจ เหล็กน้ำพีเหล็กศักดิ์สิทธิ์ป้องกันพลังงานลบขั้นสุดยอด ปั้นด้วยวิชากระสุนคดผสมดิน 33 ป่าช้า และน้ำมันพรายแท้ อุดด้วยหวายป่าช้าที่เกิดจากหลุมฝังศพ พลังแรงทะลุจักรวาล ประสบการณ์จากผู้บูชาทั้งไทยและต่างประเทศ หมดแล้วหมดเลย สร้างยากปลุกเสกนานมวลสารดี ไม่มีโทษต่อผู้บูชา ได้ใช้วิชาดับพิษอาถรรพ์ 100% ของดีพุทธคุณแน่น อยากบูชารีบทักแชท
จตุสัจจังปกาเสสิธรรมจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัตเสนะโหตุ มังคลังปัญจ